สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 90 นะครับ วันนี้เหรียญไหลนะครับคุณไหม
ครับ ใช่ครับผมดีจังเลย นะไหลแต่ดี
คุณไหม ไหลก็ดีนะครับ
<laughs>
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราดูหุ้นไทยกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูเหรียญกันนะครับ วันนี้แดงทั้งกระดานจริงๆนะครับ
ครับผมมา
โอเค คุณไหมเราดูหุ้นไทยกันครับ
โอเค ครับผม เดี๋ยวผมพามาดูมังกี้นะครับผมมังกี้ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทั้งสองพอร์ตในตลาด ปิดนะครับผมสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แดงเลยนะครับแดงแล้วมันจะมีอยู่ พอร์ต7พอร์ต7นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่มีตัวขาย นะฮะ ไม่มีขายแต่ตลาดปิดแล้ว ก็ อยู่10ตัวเท่าเดิม นะครับผม ก็ย่อๆลงมานะครับตามตลาดทั่วไป ส่วนพอร์ต3เนี่ยจริงๆเนี่ยคุณตั้งตัวนี้มันจะมี บางตัวที่หลุดออกไปเป็น max loss เลยนะครับผมคุณตั้ง อาจจะมีอยู่3ตัว จริงจะมีวินตัวนี้ครับผมคุณตั้ง โอเคเดี๋ยวไปขาย ส่งสัญญาณขายวันจันทร์อีกทีก็ได้เนาะคุณตั้งนะ มีวินแล้วก็ที่หลุดออกไปมี AS นะฮะตัวนี้ก็ max loss เหมือนกันครับ แล้วก็ IRCP ตัวนี้ นะก็จะทำให้ max loss ออกไปเกิน 7% นะครับ ประมาณนี้เราต้องขายออกไป ส่วนตัวอื่นก็ยังอยู่นั่นก็จะเหลืออยู่ประมาณ7ตัว นะฮะก็คือตลาดปิด ถึงจังหวะขายเราก็ขายออกไปออกจากพอร์ต ขึ้นมาได้หน่อยเดียวนะคุณตั้งนะ
ครับ
แล้วก็ ย่อออกไป เดี๋ยวผมพาดู transaction ที่เกิดขึ้นแล้วกันนะ transaction ที่เกิดขึ้นมานะครับ จะเป็นอย่างนี้
ครับผม
ครับผม พอร์ต7นี่พอร์ต7พอร์ต7ก็ยังถืออยู่เต็มนะครับ10ตัว ตั้ง อยู่เต็ม10ตัว ก็แดงกันไปย่อกันมานะครับผม มากสุดก็ประมาณสัก 4% 5% อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพอร์ต3ผมพามาดูพอร์ต3นะมีขายออกไปนะครับจะมี3ตัว มีเขียวตัวนึงตั้ง ก็ยังถือว่าแดงอยู่เหมือนกัน เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ในศุกร์ที่ผ่านมา ส่วน transaction ที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม ก็ เป็นอย่างนี้พอ7นะครับ โอ้ พอ7เราไม่ได้มีขายอะไรนะครับผมนี่สดๆเลยนะครับ ก็เป็นไปตามนั้นมันกี้ตลาดปิดไม่มีขายสัปดาห์หน้าก็ไม่แน่นะครับส่วนพอ3ที่เกิดขึ้น มีขายไป3ตัว ตัวนี้นะครับ ASIRCP และ WIN ก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวส่งสัญญาณให้เพื่อนๆก็ประมาณวันจันทร์นะครับผมช่วงเช้า มาขายทีก็ได้ครับ เป็นลักษณะนี้ก็ขายไปขาดทุน3ตัวนี้นะครับ เป็น max loss ครับเป็นการออก max loss โอเคของมังกี้ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับผมไม่มีอะไรมากครับออก3เหลือ7ตัวนะครับในพอร์ต3ครับผมมาดู KT ดูครับเป็นยังไงครับผมคุณตั้ง
ได้ครับ KT ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวนะครับ
ครับ
มาดู KT กันนะครับ KT ตอนนี้ตลาดยังปิดอยู่นะครับ ตลาดปิดก็คือไม่มีการซื้อหุ้นเข้านะครับ ตัวที่อยู่ในพอร์ตตอนนี้SET100เราเหลือ 4 ตัว AOT BH ESO CPN นะครับ แล้วก็พอร์ต SET200ก็เหลือตัวเดียวบางจากตัวเดียวนะครับ วันก่อน เดี๋ยวนะวันก่อนที่ขาย BDMS ไปผมขอโชว์ตัวนี้นิดนึงตัวนี้นะครับ BDMS ที่ออกไปสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ มา
ครับ
ตัวที่ยังอยู่ก็ run trend กันไปนะครับ ผมพามาดู สตรีมมิ่งก่อนเลยนะครับ ตัวพอร์ต7 SET100เราเหลือหุ้น4ตัวตามนี้นะครับ พอร์ต3 SET200มีหุ้นอยู่ตัวเดียว นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ transaction ที่เกิดขึ้นนะครับ พอร์ต7ไม่มีนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตลาดปิดไม่มีการซื้อหุ้นแล้วก็ไม่มีตัวขายด้วย นะครับ ก็เป็นไปตามนี้
ครับ
ไม่มีอะไรเลยคุณไหม KT
ใช่ตลาดมันย่อๆลงมานะครับผมตอนนี้
ครับ งั้นเรามาดู crypto กันนะครับ
ผม
มา crypto นะ ในภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวม แดง
แดงเดือดเลยครับ
แดงเดือดเลยครับ โดยเฉพาะเช้านี้นะครับ เป็นสุดสัปดาห์ที่ เหรียญลงแรงเหลือเกินนะครับ
ครับผมแดงยาวยาวนานมากนะคุณตั้งนะ3 เดือนแล้วนะ
โอ้ไม่ฟื้นเลยครับตั้งแต่นะไปเมษามาเมษาเป็นต้นมาคุณไหม โอ้โห
ครับผม
แหมเซ็งนิดนึงนะครับ
อืม
BTC นะครับ BTC ทะลุแนวรับที่เราตีกันไว้ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม
ในภาพของภาพรวมก็ดู
นี่
ขาลงนะครับ
ขาลงครับผม ต่อไปก็โล่งแล้วนะครับคุณตั้งเนาะ
ทางโล่งแล้วครับคุณไหมนั่งรออยู่ 20,000 แล้วครับคุณไหม
อ่า ครับผมรออยู่20,000ก็ยังไม่กล้าซื้อครับ
<laughs>
<laughs>
นำมาโดยอีทีเรียมนะทำไมมันถึงลงไหลขนาดนี้นะครับ
โอ้โหดูสิครับผม
อี ทไหลนะครับอีทไหล
นี่นะครับผม อ่า ใครถือเงินสดก็สบายใจนะคุณตั้งนะ
ครับ ราคานี้เนี่ยมันเป็นไฮเมื่อปี118แล้วนะ
โอ้โหอีมันมานี่
อีเทเรียมนะครับ
เอาละ
ที่เราตีกล่องไว้นะคุณเพื่อนจำได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อต้นปี18เนี่ยตอนนี้คือราคานี้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้าเป็น BTC เนี่ยยังต้องเดินทางมาอีกประมาณ
อืม
28%
28% รอกันได้
ครับที่จุดนัดพบนะครับ
แสดงว่าลงช้ากว่าอีเทเรียมนะครับผม
แข็งกว่าครับแข็งกว่า
ตัวนี้ แข็งกว่า
นะครับ
อืม
แฟนอีทก็ เหนื่อยนิดนึงนะครับ
นี่เลยโอ้โหอีทมาแงวไหลลงมานี่ มายอดนี้แล้วกันนะคุณตั้งนะ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอครับ
ต่อไป
เหลือจาก 4หลักเหลือ3หลักเลยคุณไหมไม่แรงกว่าไหนเหรอครับ
โหดไหม <laughs> นี่นะครับมันจะได้ครบว่าให้มันลงได้จริงๆนะ นะ ก็รอกันไปนะครับผม
ก็ เหนื่อยครับเหนื่อย
นี่ยังดีดีนะครับเนี่ยเรามี สลิปนะคุณตั้งนะ
ใช่ครับ
เราต้อง ไม่ถือเหรียญแล้วนะจริงๆแล้ว
ใช่ครับเป็นแบบนั้นนะครับสลิปแดงก็คือหน้ารองเราไม่ควรเล่นนะครับ
อืม ครับผม
เนี่ยดูสิอีเทเรียมถ้าออกด้วยสลิปจริงๆแล้วเนี่ยนู่นออกตั้งแต่ 3,000 กว่านะครับ
ครับ
มาซื้อตรงนี้ได้อีกเท่าตัวเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่เวลาซื้ออยู่ดีนะครับ
อ่า อ่า
คุณหมายครับงั้น crypto เราคงมีภาพรวมประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ทองคำครับคุณไหม
มาดูทองคำแน่ทอง่คำ
นี ตัวหล่อเลย
ตัวหล่อ
ครับ
ตัวแก้เงินเฟ้อนะคุณตั้งนะ
ครับผมหล่อไหมครับทองคำ
มาละ อืมใช่เลยครับ เมื่อเรามีมันจะหลอกครับ
โอเค ตัวนี้เราคาดหวังว่าเขาจะทำหูถ้วยนะครับ คุณไหม
มาเต็งจริง
ช่วยกันเชียร์หน่อยนะครับ
ครับผม อย่างนี้แสดงว่าโอ้โหนี่เดินทางมาอาจจะทะลุนี่ไปน้องตั้งแล้วโอ้ถ้วยสวยจริงๆนะ
นะครับสวยมากเลยครับ เราก็จะ
ครับผม
เรียกว่าจบถ้วยลูกนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ
นี่
สวยมากสวยมากถ้วยของถ้วยนะครับ
อืม
ก็ช่วยเชียร์หน่อยนะครับ
ครับผม
น้ำมันครับน้ำมัน
ดูน้ำมัน
daily ยังเขียวเหลืองอยู่นะครับก็คิดว่า ถ้ามองว่าเขียวก็เขียวมานานพอสมควรแล้วนะ
อืม น้ำมันทิศทางเป็นไงนะคุณตั้ง
โอ้โห ผมก็ไม่รู้ทิศเหมือนกันคุณไหมแต่ผมทยอยออกไปแล้วล่ะ
อืม แต่ว่าไปมันก็ยังไม่เดินทางนะคุณตั้งเนาะ
ก็ไม่รู้สิครับ
แต่มันก็ขึ้นมาเรื่อยนะคุณตั้ง
พอสมควรแล้วนะมันก็เขียวมานานพอสมควรครับผม
อืม
ยังไม่พบ divergence นะครับแต่ก็ยัง ก็เรียกว่าถ้ามีอยู่ก็อาจจะเรียกว่าทยอย take profit ได้มั้งครับ แต่ถ้าไม่มีแล้วก็จะซื้อตอนนี้คงไม่ใช่เวลาซื้อนะครับ
อ่าใช่
โอ้ S&P คุณไหม
ว่า
หลังจากเจอตัวเลขเงินเฟ้อไปทิ้งดิ่งเลยครับคุณไหม
น่า อืม หมดเลยครับ
S&P นะครับ
ทำท่าดูดีมา
ไม่ฟื้นนะไม่ฟื้นนะครับ
นิดนึง ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นนะครับนี่ภาพ weekly นะครับ NASDAQ นะครับ แต่ถ้าตัว crypto เรา correlate กับ NASDAQ นี่ก็ <laughs> เหนื่อย
ก็เลยพากันลงมา
<laughs> พากันลงนะครับ
อืม
นะพวกเราก็ประมาณนี้นะครับพาดูตลาดทั่วๆนะครับว่า
คิด
ช่วงนี้ถ้าชอบเล่นหน้าลองก็คงเงินสดดีกว่ามั้งครับ
ใช่ครับผมใช่
indicator อะไรก็ได้นะครับก็จะไม่หลอกเรานะครับ ก็คือเวลาได้เนี่ย ก็อาจจะได้มากหน่อยแต่เวลาเสียเนี่ยเราจะไม่เสียมากนะครับ รวมๆแล้วก็
ใช่ครับผม
น่าจะตัวรอดได้ถูกไหมครับคุณไหม
ใช่ครับใช่ครับถ้าตาม indicator นะ ก็คือตอนนี้ก็คือถือเงินสดอะผมว่านะ
เนี่ยคุณไหมดูสิ revisit
ตามสูตรเลยครับ
ตามสูตรเลยครับ
<laughs>
เขาไม่หลอกเรานะครับมีแต่เราจะหลอกตัวเองหรือเปล่านะครับ
เออ
มารายการเราก็
อืม
พาดูทุกสัปดาห์นะครับก็คืออัปเดตพอร์ตสาธิตของพวกเรานะครับแล้วก็พาดู ตลาดโลกนะครับ
ครับผมใช่
นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่อยู่ในตลาด ทุกคนนะครับบางทีช่วงนี้ก็อาจจะเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็เรียกว่าต้องบอกว่ายากเลยล่ะนะ
ใช่ครับผมตอนนี้ซึมหมด
พวกเราก็ไม่ง่ายหรอก อืมอืมอืม
ซึมหมดซึมหมดทุกตลาดนะคุณตั้งเนาะ
ใช่ครับยังไงก็
เหลือทองนะ
เหลือทองเหลือทอง ต้องรักษาทุนแล้วก็มี
เหลือทอง
เรียกว่ายังคง ยืนหยัดเทรดได้นะครับพอตลาดมันกลับมาเนี่ย
อยู่กัน
ใช่
อืม
ก็เชื่อว่าจะมีกำไรกันแน่นอนนะครับ แต่ถ้า
ใช่
อาจจะติดมากไปหน่อยแล้วอะไรก็พักบ้างก็ได้นะ อืม
<laughs> มันไม่ได้ติดธรรมดาครับมันกอดอะไรคุณตั้งถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
พักเถอะมันใช้เวลานะ
<laughs>
ดูทุกวันก็เหนื่อยนะ
ครับผม อืม ก็จริงๆนะถ้ามีระบบนะคุณตั้งนะโอเคน่าจะดีที่สุดเลยนะว่า
ครับใช่ใช่
จะเป็นลักษณะอย่างนั้นป่านนี้เราก็สบายตัวนะถ้ามีระบบก็คือ
ใช่ครับ
นิ่งถือเงินสดละรอแล้วก็รอพักจริงนะเรา
ได้พักครับ
อย่ามือไวอืมแค่นั้นเอง
อื ม ใช่ใช่
อืม
มาพวกเรา ช่องทางรับข่าวสารจากพวกเรานะครับ จะเป็น LINE แอดตัวนี้นะครับ
ครับ
จะม
อืมี
ข่าวสารจากมังกี้และ KT ให้ทุกวันนะครับเพื่อนๆสแกนเป็นเพื่อนกันแล้วก็พิมพ์คำว่าสมัครบริการนะครับแค่นั้นเองนะครับ
ครับผม ครับผมได้
โอเค งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ